สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม NA Trade เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดู Trade Breakdown ของ NASDAQ นะครับ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2024 นะครับ ว่าการเทรดเนี่ยมีกระบวนการคิดแล้วก็ วางแผนเนี่ย ในการเทรดเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ครับก็อันดับแรกเนาะผมจะดูว่าวันก่อนหน้าเนี่ยเขาปิดเป็นแท่งเทียนประมาณไหนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า ผมก็ย้อนกลับไปเนาะวันจันทร์นะครับ เราจะสังเกตว่าวันจันทร์เนี่ยเขาปิดแท่งเทียนมีแรงขายเข้ามาแล้วนะครับ พร้อมทั้งที่วันจันทร์เนี่ย เขาขึ้นไปกวาด liquidity หรือสภาพคล่องด้านบนเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดกลับลงมาเป็นแท่งเทียน bearish candle แต่ว่าก็ยังไม่ bearish 100% นะครับ จะสังเกตว่ามัน มีเนื้อเทียนกระจุกอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เท่ากับว่า แรงซื้อกับแรงขายเนี่ยพอๆกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือขั้นตอนต่อมาครับ ผมก็จะใช้แนวระดับ ประมาณ equilibrium นะครับ หรือ 60% ขึ้นไปนะครับ เพื่อเป็นจุด โฟกัสนะครับว่า ข้างในเนี่ย low time frame เนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ก็ย่อยเข้าไปดูครับว่า low time frame มีอะไรที่เราน่าสนใจบ้างเนาะ ทีนี้เราจะสังเกตว่านะครับ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เขาได้ทำ order block ทิ้งไว้อยู่ 1 อันนะครับ นี่เนาะเส้นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ อีกทั้งยังมี fair value gap ให้เราใช้ด้วยเนาะfair value gap นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ซึ่ง PD array 2อันเนี่ย อยู่ในระดับพรีเมียมพอดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนาะ เราก็จะรอดูอาการนะครับว่า เวลาที่เขาขึ้นมาบริเวณข้างบนเนี่ย PD array ของ High Time Frame เนี่ย เขามีลักษณะหน้าตาประมาณไหนนะครับ อ่ะ ผมจะโฟกัสไปที่ ตอน ประมาณ 10 โมงเนาะ เป็น Silver Bullet นะครับ อันนี้ก็จะใช้เรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ 6 โมงเนาะ เดี๋ยวจะขอซูมเข้าไปนะครับ ใน low time frame เพื่อ ให้เห็นว่า ตรงนี้มีอะไรขึ้นมาบ้างเนาะ ตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณตีห้าเอ้ยประมาณ ถ้าเป็น ในชาร์ตเนาะก็อยู่ประมาณ9โมงนะครับ ตลาดของ NASDAQ เนี่ยจะเปิดอยู่ที่9โมงครึ่งเนาะซึ่ง ระยะเวลา9โมงครึ่งถึง10โมงแล้วก็10โมงครึ่งเนี่ยผมจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้เราก็ไปขีดนะครับ ตรงนี้เนาะเป็น OB นะครับ จำได้ไหมว่าเราเป็น OB 4 ชั่วโมงเนาะ4 ชั่วโมงโน้ตไว้ก่อน นะครับ หลังจากนั้นมีอะไรอีกนะครับ เขียนมาให้หมดเนาะอันนี้คือ อะไร London High เนาะ ถูก take buy side liquidity เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนไป London High มีอะไรอีกนะครับ อ่ะ Monday High เนาะ อ่ะซึ่งตอนนี้นะครับเราจะสังเกตว่า ราคาเนี่ยได้มากวาด buy side liquidity ไปหมดแล้วนะครับ สภาพคล่องที่อยู่ข้างนอกเนี่ย หรือว่า external range liquidity เนี่ยได้หายไปหมดละเนาะบริเวณที่ไหนบริเวณที่เป็น key price level นะครับ ซึ่ง มันจะสอดคล้องกันกับ บริเวณนี้จะเป็นทั้ง order block 4 ชั่วโมง แล้วก็ fair value gap นะครับของ 4 ชั่วโมงเนาะ ทีนี้ มันใกล้ถึงเวลาช่วงเวลาสำคัญเนาะก็คือขึ้นแท่งเทียน 4 ชั่วโมงแท่งใหม่นะครับ ที่บริเวณไหนที่บริเวณที่ อยู่ตรง key price level ของเราพอดีนะครับอ่ะนี่คือจุด key level ที่เราสนใจเนาะ บวกกับข้างล่างเนี่ยเขาทำ พวก liquidity run ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายในการลงของเขาเลยก็จะมีอยู่ 2 ที่นะครับ ก็คือ London Low เนาะ กับอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Previous Day Low หรือ Monday Low เนาะ หรือPWL นะครับ เฮ้ยไม่สิ PD low นะครับ previous day low นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยสามารถ ขึ้นไป rebalance ที่ fair value gap นะครับ แล้วก็ นำออเดอร์เนี่ยจาก fair value gap ลงไปหา sell side liquidity นะครับ มันก็จะได้เป็น สมการที่ชื่อว่า IRL นะครับ ไปหา ERL มันคืออะไร มันคือการที่ สภาพคล่องข้างในนะครับ ออกไปหา สภาพคล่องบริเวณข้างนอกเนาะ ตรงนี้นะครับ จากที่ไหนก็คือจาก fair value gap นะครับ ลงไปหา sell side หรือ buy side เนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูที่กราฟกันบ้างเนาะ อันนี้ผมมีการเข้า entry แบบ เป็น scalping นะครับ มาเราจะสังเกตว่าเมื่อเวลาราคาเนี่ยครับ เข้าใกล้ 10 โมงเนาะ เราเริ่มเห็นว่าราคาเนี่ย มีการเปลี่ยน structure เรียบร้อยแล้ว หรือว่า เปลี่ยนแนวโน้มจาก ขาขึ้นเป็นขาลงนะครับ โดยการ ทำ CISD เนาะที่บริเวณไหนที่ Key Price Level นะครับ บวกกับเขาเนี่ยได้ไปทำการล้าง Buy Stop ไปออกไปหมดแล้วเนาะจากตลาดเนาะ ผมขอโยงมานิดนึงจะได้เห็นเนาะว่าตรงนี้มี Key Price Level อะไรบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะสังเกตว่า เนื้อเทียนนะครับปิดเป็น engulfing บวกกับ การทำ CISD เนาะ หรือ Change in State of Delivery นะครับแปลง่ายๆเลยก็คือ มันเกิดการส่งมอบราคาจากขาขึ้นกลายเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยน order flow นั่นแหละ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ up close candle หรือแท่งแรงซื้อ ชุดสุดท้ายนะครับ ก็จะกลายเป็น order block โดยปริยายเนาะ ตรงนี้นะครับกลายเป็น OB เนาะ ผมไม่เขียนแล้วกันนะครับ จำง่ายๆเนาะ ทีนี้ entry ที่ไหนนะครับ ก็ เลือกได้เลยครับว่าจะ entry ที่ไหนเนาะซึ่งอาจจะรอก็ได้นะครับ ซึ่งหน้างานผมก็จะรอ ว่าเนื้อเทียนเนี่ยเขามีการเคารพ order block ของเราจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งการเคารพ order block เนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ปิดเนื้อเทียนนะครับ เกิน 50%เนาะ หรือว่ายืนเหนือ 50%นะครับ อ่ะ แบบนี้คืออะไร ก็ยังรอดูไปก่อนนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ผมตัดสินใจเข้าเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะถือว่าเขามีแรงขายเข้ามาแล้วนะครับ ที่บริเวณไหนที่ order block เนาะแล้วก็มี key price level นะครับ stop loss ผมจะ stop ไปข้างบนเนาะปิดแท่งผมเข้าเลยนะครับ TP 2R ก็ได้นะครับ หรือว่าแล้วแต่เลยนะฮะเคสนี้ผมจะออกโดยการใช้พวก sell side หรือ buy side นะครับ liquidity ทางด้านซ้ายมือเนาะหรือใช้ standard deviation projection ก็ได้นะครับ ที่ผมชอบใช้เป็นประจำเนาะtarget ผมก็อยู่บริเวณประมาณ2ถึง 2.5 standard นะครับ RR คุ้มไหมโอ้คุ้มนะครับ ประมาณ2เป้าใหญ่สุดเท่าไหร่นะครับ เป้าไกลสุดเนี่ยก็คือพวก Monday Low นะครับ หรือ Previous Day Low เนาะซึ่งมันจะสอดคล้องกับ 4 Standard Deviation พอดีนะครับถ้าเป็น Scalping ผมจะเล่นแค่ 2R หรือว่าเป้าสั้นๆนะครับทีนี้เราก็ไปดูกันเนาะพอเวลามันเปิดแท่งเทียน4ชั่วโมงแท่งใหม่พอดีนะครับ ก็คือเข้าสู่ช่วงเป็น Silver Bullet พอดีเนาะอันเนี้ยถ้าเป็นคนอื่นอาจจะกลัวเนาะซึ่งผมจุด stop loss ผมจุดยอมแพ้ผมอยู่ข้างบนนะครับถ้ายังไม่โดน stop loss ก็ถือว่ายังอยู่ในแผนเนาะสำหรับใครที่ตกรถสามารถเข้า entry ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเติมออเดอร์ก็ได้นะครับ จากตรงนี้เนาะมี fair value gap ให้เราเข้าด้วยนะฮะถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีของนะก็สามารถ entry ตรงนี้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ มี stop loss ที่แคบกว่าเดิมด้วยเนาะอาจจะต้องใช้เวลาถือออเดอร์นิดหนึ่งเนาะประมาณนี้นะครับ เป้าหมายก็ถึงแล้วเรียบร้อยเนาะเห็นไหมครับ entry ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาเนี่ยสามารถเดินทางไปถึง Monday Low ได้หรือเปล่านะครับเรียบร้อยนะครับ ราคาเนี่ยได้เดินทางไปถึงสภาพคล่องที่เป็นบริเวณ Monday Low เนาะหรือ Previous Day Low ถามว่าทำไมถึงมองตรงนี้นะครับ ทีนี้เราลองไปดูภาพใหญ่กันนะครับ ว่าเขามีอะไรให้โฟกัสว่าจะต้องลงไปข้างล่างได้บ้างนะครับ เราไปดู time frame day กันก่อนเนาะ จุดที่เราอยู่นะครับ ก็คือข้างบนเนาะ ก็คือบริเวณข้างบนตรงนี้ จุดที่เราเข้าเทรดนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้เนาะ แล้วถามว่าทำไมถึงมองเป้าไปถึง Monday low เลยล่ะ หรือ Previous Day low เลยล่ะ เพราะว่าตรงนี้ยังมี Fair Value Gap อยู่นะครับ ราคาเนี่ยสามารถลงมา rebalance ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ บวกกับตรงนี้กลายเป็น liquidity ด้วยเนาะ ก็เป็นเหมือน magnet นะครับ ที่สามารถดึงดูดราคาให้ลงมาเคลียร์ sell side liquidity นะครับ แล้วก็บวกกับการลงมา rebalance ที่ high time frame ด้วยเนาะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ Trade Breakdown เทรดนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย